26 มิถุนายนเป็นวันสุนทรภู่ พระสุนทรโวหาร หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่ เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2329 สุนทรภู่ได้ชื่อว่าเป็นรัตนกวี 4 แผ่นดิน ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรม โรงเรียนมัธยมเทศบาล 6 นครอุดรธานี จึงได้จัดวันสุนทรภู่ขึ้น เพื่อเชิดชูเกียรติสุนทรภู่กวีเอกของไทยและของโลก เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้กล้าแสดงออกในทางศิลปะการใช้ภาษา รักภาษาไทย โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีการมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะการประกวดด้านภาษาไทยในประเภทต่างๆอีกด้วย
รางวัลรองชนะเลิศ
สวัสดีค่ะ ชื่อดิฉันชื่อนางสาวณัฐกุล คุณวัน มาจากชั้นม.5/1 ค่ะ
อุรารานเราแยกยนสยบ เอ็นพระองค์ลงทบเท้าดิน เนื้อข้อคดซ่อนสม สังเวช วายชีวาสุดสิ้น สู่ฟ้า เสวยสวรรค์